สวัสดีค่ะร้านอบอุ่นสาขาสีพัทยานะคะวันนี้พาแม่มาชมสินค้าในร้านนะคะ อย่างเช่นรองเท้านะคะถุงเท้านะคะ รองเท้ามีลายการ์ตูนน่ารักน่ารักเลยค่ะถุงเท้าก็มีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรองเท้านะคะ หมวกก็มีนะคะ ลายการ์ตูนน่ารักมากเลยค่ะคุณแม่ ฝั่งนี้จะเป็นหมวกนะคะ ถุงเท้าถุงมือเป็นเซ็ตก็มีนะคะ ตัวนี้จะครบเซ็ตนะคะ มีทั้งหมวก มีทั้งถุงเท้า มีทั้งถุงมือค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นผ้าคลุมนะคะ ผ้าคลุมผ้าของตัวเด็กค่ะ แถมมีผ้ากันเปื้อนด้วยนะคะ สำหรับแม่ๆท่านใดที่สนใจแวะมาชมที่ร้านได้นะคะ ร้านอบอุ่นสาขาสีพัทยาหรือสอบถามทางเพจได้นะคะ